สวัสดีพี่น้องมาทำกับข้าวกินกันวันนี้ มากินยำพี่น้องนี่ผักกระเฉดเดี๋ยวจะใช้ต้มน้ำแล้วเดี๋ยวจะลวก นี่ หัวหอมกับมะเขือเปรี้ยวมะเขือเทศ หมูสับ กุ้ง เดี๋ยวมาลวกผักกระเฉดแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้เดี๋ยวมาลวกหมูลวก กุ้งกัน เดี๋ยวจะใช้ ลวกผักกระเฉดก่อนเรามาน็อกผักกระเฉดแช่น้ำเย็น เอาเขา นั่นคือเขียวแล้วออกเลยไปเนาะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยว พอละ นี่ น็อกเลยน้ำเย็น เดี๋ยวจะไม่กรอบ น็อกน้ำเย็นได้เลยพี่น้อง มายำผักกระเฉดหมูสับกุ้ง รสจัดจ้านกัน อันนี้ก็ใช้ ลวกผักกระเฉดแล้วกุ้งไปลวกเลยพี่น้อง ไปใช้ได้ วันนี้กินยำมาพี่น้องเลย ปิดไฟก่อนเดี๋ยวจะใช้มาเปลี่ยนน้ำ นะพี่น้อง หมูสับใส่หม้อเลย นี่จะใช้ใส่น้ำไปหน่อยนะพี่น้องเนี่ย ยังไม่ต้องเปิดไฟใส่น้ำไป แล้วยีหมูให้มันแตกๆก่อน จะใส่แล้วเปิดไฟได้เดี๋ยวหมูจะเป็นก้อนพี่น้องเนี่ย ตรงนี้จะใช้อันนี้เลยผงชูรส1 ช้อนอ่ะ ครึ่ง รสดี นี่ซอสปรุงรส นิดหน่อยไปเนาะเพราะเดี๋ยวต้องใช้น้ำปลาด้วย เปิดไฟเลย นี่ผักกระเฉดที่จะใช้ลวก แล้วก็แช่น้ำเย็นนั้นเนี่ยจะใช้มาบีบมันเย็นออกแล้ววางไว้พักไว้ อันนี้คนให้หมูให้สุกเลยพี่น้อง แล้วเดี๋ยวเขา ทำให้หมูสุกเลย มาหมูจะใช้สุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวพักให้หมูเย็นสักนิด มาเลยมาเลยพี่น้อง หมูจะใช้สุกแล้ว นี่เลยน้ำปลา น้ำมะนาว เปรี้ยวหน่อยพี่น้องเปรี้ยวหน่อยดีอร่อยตาชัยชอบ นี่พริกขี้หนูที่จะใช้ตำไว้ แซ่บเลยล่ะพี่น้องนี่ ไง โอ้โห เดี๋ยวเราใช้ชิมหน่อย เปรี้ยวได้เลย น้ำตาลหน่อยพี่น้องน้ำตาลทราย เค็มอีกนิดนึง แซ่บเลยพี่น้องเลย ยำผักกระเฉด นี่ หอมแดงกับมะเขือเทศใส่ไปเลย ยำยำพี่น้อง กับแก้มอย่างดีเลยตาชัยเอ้ยแก นะเอาชิมนิดหน่อย โอ้ย แซ่บเลยแซ่บเลย นี่กุ้ง ใส่ไปคลุกเลย โอ้แซ่บเลยพี่น้องฮะ นี่เลยผักกระเฉด โอ้โหพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปใส่จานกันพี่น้อง โอ้โหพี่น้องให้แซ่บเลย ผักกระเฉด นี่เลย ยำ ผักกระเฉดกุ้งสดพี่น้องหมูสับ แต่ใช้ไม่ใส่วุ้นเส้นนะพี่น้องใส่วุ้นเส้นแล้วมันอืด แซ่บไปเลยแซ่บไปเลย พี่น้องเอ้ยยำผักกระเฉดกุ้งสดตาชัยมีหนวด ดูกันใกล้ๆเลย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องยำผักกระเฉดกุ้งสดตาชัยมีหนวดนี่ โอ้ยผักกระเฉดลวกกรอบๆพี่น้อง ปรุงน้ำยำแซ่บๆหอมซอยพริกขี้หนูตำ บีบมะนาวรสจะจัดหน่อยพี่น้องเอ้ย ลวกหมูบด ปรุงรสตามใจชอบเลยพี่น้องเป็นไงน่ากินไหมกับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดยำผักกระเฉดกุ้งสดหมูบด รสชาติจัดจ้านพี่น้องขอบอก ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตาชัยเยอะๆพี่น้อง กับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดขอบคุณพี่น้องทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง สวัสดีครับ